พี่พาวนี่อ่างั้นผมขย่งขึ้นนิดนึง
อ่าพร้อมนะคะ โอเค พูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างกับ soft opening เรา
Soft Opening Central Park
ใช่ค่ะก็
เป็น
ถือว่าเป็นเหมือนศูนย์การค้าใหม่ใจกลางกรุงเทพแล้วก็มีสวนที่เยอะมากๆมีพื้นที่สวนเยอะมากนอกจากมีพื้นพื้นที่สวนเยอะก็คือทำให้เราได้เห็นมุมสวนจากสวนลุมด้วยค่ะก็คือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากวิวดีมาก
ผมเป็นแฟนคลับเซ็นทรัลอยู่แล้ว
อ่
นะ
ค่ะ
า
ก็คืออันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์กเลยเนาะเพราะว่าเรา
ใช่
คือหนึ่งคือทำสวยสองคือแบบ selection ตะกี้ผมได้ไปเดินพูดถึงเรื่อง เอฟ แอนด์ บี แล้วกันพวก
อืมอืม
ร้านอาหาร selection ที่เอามาคือแบบมีแต่ของแบบโหดๆทั้งนั้นเลยอะทุกร้านเลยอย่างเงี้ยฮะตะกี้ได้แอบไปกินมาด้วยสองร้าน
ใช่ พี่พาก็กินแล้วเหมือนกันเมื่อกี้ก็คือไปช้อปปิ้งของอาหารเยอะมากค่ะมีปาท่องโก๋มีอะไรอย่างงี้แบบอร่อยมากดีมากๆค่ะแล้วก็ร้านใหม่ๆเยอะมากอืม
ใช่ อืมผมว่ารู้สึก ใช่เหมือนเป็น hub แบบ ครบจบในที่เดียว
คือเจมเห็นแบบมาใน part แบบเรื่องอาหารอะไรเงี้ยเราเราการันตีหน่อยว่าอาหารเนี่ยอร่อยจริง
การันตีอาหารที่นี่อร่อยจริงการันตีนะครับผมการันตีจริงๆลองแล้วแล้วก็เคยกินเกือบทุกร้านแล้วที่จริง
ใช่ร้านดังๆค่ะ
ไอชาลอตใน part ไอคอนเป็นไงบ้างใครจะมาเดินช็อปแฟชั่นแฟชั่น
ค่ะ โอ้โหแฟชั่นมีหมดค่ะ คือเราอ่ะเพิ่งไปได้เดินโซนหนึ่งคือเป็นโซนที่รวมแบรนด์ดีไซเนอร์ไทย โอ้โห แบรนด์ใหม่ๆ แบรนด์ที่มาแรงมีหมดทุกแบรนด์นะคะ คือได้ได้แบบพูดเลยว่าแบบมานี่ก็คือช็อปครบทุกอย่างแน่นอนค่ะ high-end ก็มีค่ะ
อย่างกิจกรรมในวันนี้ค่ะแต่ละคนเนี่ยเราไปทำอะไร
เดี๋ยวเราจะมี
อ่ะ
ตกแต่งเค้กตกแต่งเค้กกับคุณมะเหมี่ยว
ตกแต่งเค้ก ใช่ก็เท่าเท่าที่เขาว่ากันวันนี้เราจะต้องมาทำเค้กซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่เจมเจมดูทำกิจกรรมบ่อยกับพี่มะเหมี่ยว
ใช่ ผมไม่ทำเค้ก
ไม่ดูทำกับพี่มะเหมี่ยวบ่อยไง
เออ อ่าใช่ใช่ใช่เจอบ่อย
นิดนิดหน่อยหน่อยๆใช่
ผมทำเค้กไม่ค่อยเป็นให้พี่มะเหมี่ยวสอน
แต่นี่คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่มะเหมี่ยวชอบดูคลิปพี่มะเหมี่ยวและนี่คือครั้งแรกที่จะได้มาจอยการทำเค้กกับพี่เขา
แต่อยากอยากอยากเห็นเค้กเหมือนกันนะว่าจะเป็นรูปอะไรวันนี้
ใช่ว่าวันนี้มันจะครีเอทีฟขนาดไหนค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
จริงๆเห็นบอกว่าเมื่อกี้เจมก็บอกว่าเป็นแฟนเซ็นทรัลเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ คิดว่ามันแบบดียังไงบ้างที่ตรงเนี้ยมันเกิดใน
คือหนึ่งคือเดินทางสะดวกเอาอย่างแรกก่อนเลยเนาะ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที
ใช่
มีครบจบหมดลงปุ๊บเดินถึงปั๊บเลยอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองคือแบบมันทำให้ คือการที่มีอะไรสักอย่างที่แบบ พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยรอบข้างมันก็จะดีค่อยๆดีขึ้นไปด้วยอีกอย่างเงี้ยครับผมคือมันไม่ใช่แค่แบบห้างแต่ว่ามันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจในแบบ
อืม
ในโซน area นี้อีกด้วยอะครับผมแล้วก็ผมว่าพอการที่มาลงตรงเนี้ย
อืม
แถวนี้น่าจะแบบฮอตบูมเพราะเดินแล้วผ่มชอบเหมือนกัน
ใช
อื
ชอบอะไรไหมคะ
ค่ะสำหรับพราวเพราะว่าที่นี่เดินง่ายมากค่ะ แบบเมื่อกี้ได้ลองเดินแล้วก็ทุกส่วนคือเขาแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจน แล้วก็มีจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปเยอะมากเพราะวันนี้เราลองเดินแล้วเพื่อทำคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งเอ้ยมันมีจุดเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดสวนมี roof park ข้างบน หรือว่าจุดบันไดเลื่อน ทุกอย่างคือแบบถ่ายรูปได้ค่ะ สายถ่ายรูปต้องมาเช็คอินค่ะ
สายถ่ายรูปก็ต้องชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าทั้งคู่ก็คือมาสายแฟชั่นวันนี้จะจับมือไป
ช้อปปิ้ง
ช็อปที่ไหน
<laughs> ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดินเลยเสร็จงานปุ๊บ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 
ใช่ช็อปต่อ
เดินได้ทั้งวัน
อ่าเดี๋ยวให้ฝากดีกว่าค่ะว่าเนี่ยแบบมีอะไรน่าสนใจกับเซ็นทรัล
ค่ะก็ขอให้ฝากค่ะ ขอให้มา Central Park กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าที่นี่คือมีครบทุกอย่างเลยทั้งสายช็อปสายกินสายถ่ายรูป สายคาเฟ่สายรักสุขภาพก็มาได้ค่ะว่าอันนี้เปิดตั้งแต่เช้า ซึ่งเราอ่ะตอนเนี้ยเพิ่งช่วงหลังมาเริ่มแบบเริ่มวิ่งตอนเช้าก็คิดว่าเดี๋ยววันหลังจะพาน้องหมามาวิ่งที่นี่ด้วย เพราะเอาหมามาได้ด้วย
อืม ใช่ Pet Friendly
Pet friend Pet friendly ด้วยค่ะ
ก็ฝาก Central Park ครับ อย่างที่พี่พาวบอกครบจบในที่เดียว แล้วก็ selection ร้านอาหารโหดมากๆ ดีมากๆ แล้วก็เชื่อว่าที่นี่จะเป็นแบบเหมือนเป็นห้างที่เป็นแบบเป็นเป็นแลนด์มาร์คของโซนนี้ได้แน่นอนครับผมก็มาเดินกันเยอะๆครับ
ค่ะ
มาเดินวนกับพวกเราสองคน
มาค่ะ มาแน่นอนค่ะ
มามาที่นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
<laughs> ใช่
เดินเดินเดินเจอ
เจอกันค่ะ
โอเคเดี๋ยวอินเสิร์ตก่อนนะคะ